วันนี้มาเจอเจ้าภาพงานแต่งนะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย มานะครับ ดูนะครับ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพครับ ดูสภาพแกก็เป็นเจ้าภาพแล้วเนาะ ใช่ไหม อันนี้เจ้างานครับ เจ้างาน
เจ้างาน
อันนี้เด็กเสิร์ฟ มาเด็กเสิร์ฟ
ทั้งคืน
มองไม่ค่อยชัดครับ มองเด็กเสิร์ฟมองไม่ค่อยชัด
เมื่อคืนร้องคาราโอเกะ
ส่วนนี้นางรำนะ นางรำ นางรำ นางรำมาจากผักไม้บอก
รำมาจากนู่นเลย
อ๋อ โจ อ๋อ มาบ้านเราเนอะ
มาจากบ้านเรา มาจาก
นึกว่าบ้านรำมาถึง นึกว่ามาจากผักไม้ เขาบอกว่าพี่น้องจากผักไม้มาวัดบอก เขาบอกจ้า ไปนี่แหละ ว่าจะไปนี่เลย เพื่ออาบน้ำกับตัวมวยหน่อย เดี๋ยวดูกระจก ดูคนรำครับ ดูคนรำ ตอนนี้พบกับร่มเย็นก่อนนะ ประปรายครับ ประปราย โอเค กำลังอยู่ในช่วงรับประทานอาหารเด้อวันนี้ ม่วนซื่นแซ่บแซ่บ โอ้โห วันนี้สปอตไลท์มาด้วย กำลังนายเอ่ย นายเอ่ยอยู่ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ กินข้าวก่อน นี่ อาหารการกินเพียบเลยครับ แซ่บ โอเค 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 เจ๊ ยายจ้า สู้ๆ เลย เยอะ ขอเสียงหน่อย อันนี้เจ้า เจ้า เจ้า ฮะ เจ้าอย่าสรวน อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย หน้าคุ้นๆ เนาะ โอเค โอเค รออยู่ รอ โมเดลบายเด้อ อันนี้ออยจะพามคุยมือ ใครคุ้นๆ นะ หน้าคุ้นๆ นะ ตอนนี้พบกับลำดวน ลำดวนชวนฝัน ฮะ
ข้าวใหม่ปลามัน
วันนี้ข้าวใหม่ปลามันเด้อ วันนี้ ม่วนซื่น ม่วนซื่น กวนกันเอาชัย นางบ้านกูสะกอง เสกร่วมแห่แหน ขบวนแห่ขันหมาก โตปีจากหมู่ 7 ไปหมู่ 5 เนาะ อาจารย์เปิ้ลต้อนรับด้วยเด้อ ขอบคุณแม่ครัวนะ แม่ครัว ฮะ นี่ครับ กำลังตามหากระตรึมสมใจน้องใหม่อยู่ <laughs> มีเหล้า มีรวงข้าวด้วยเหรอ นี่ กระตรึมสมใจอยู่ไหนฮะ มาที่นี่โดยด่วนเลย มาที่นี่โดยด่วนเลย
สนุกกันด้วยแบบเพื่อชีวิตแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้